เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับ ในภาคที่สองแล้วนะครับ ผมไม่ทำนานเลยนะครับ เกมนี้ <coughs> นี่ก็โหมดไทยภาษาไทยนะครับ มาดูกัน ผมเล่นเป็นตัวอัลฟานะครับ ตัวนี้เลย มาพร้อมกับยานนะครับ เปิดเสียงนิดนึงครับ เดี๋ยวไม่ได้ยินครับ เดี๋ยวไม่มันครับ ไม่มีเสียง
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ไทยภาษา ไทยครับ ฝั่งเราก็ไทยหมด ฝั่งนั้นก็ไทยหมดครับ
All troops deployed.
โอ้นี่ครับ มี skill หนึ่งคนครับหนีด้วยครับหนีด้วยหนีก่อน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 หนี ก่อน
I think about
เดี๋ยวตายนะเพิ่งเริ่มมาตายแล้วเหรอเราส้นใต้โอ้โห skill หนึ่งฟาด
First blood.
นี่ครับเรียบร้อยครับ ผมได้หนึ่งคนแล้วครับ ตอนนี้ได้หนึ่งคนแล้วครับ ตีส้นใต้ไปหนึ่งครับแล้วก็ยิงครับ
We are not weapons.
ยิงข้าวยิงเขาอ่ะไม่สู้ครับยิง ข้าวเลย
An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
ใช่แล้วครับ
Every death. Why must
ตายแล้วตายครับตอนนี้
hurt each other?
ตีป้อมครับโอ้โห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 นี่ครับจะมี skill หายตัวนะครับ
May the force be with you.
โอ้โหอลูกาดครับมาด้วยครับเซเวอร์แล้วก็มาครับยูโดลา
An enemy has been slain.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่
You have been slain.
โดนแล้วครับผม โดนแล้วครับโดนเลยครับ กด skill สามไปหาปลามอนครับปลามอนเลยฟันตายเลยครับไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ไม่เป็นไร
Enemy killing spree.
โอ้โหปลามอนแม่งโหดครับเดี๋ยวผมต้องไปฆ่ามันทีนึง
Enemy
ต้องตีป้อมให้แตกก่อนแล้วครับตอนนี้ไงบูดโอ้โหยีโดลายีโดลาปัน
Killing spree.
skill พึ่งฟัดอลูกาดไปทีนึงโอ้ยฟัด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 อืมที่ skill ฟัดอลูกาดฟัดลูกาดโหดไหมล่ะมึงอลูกาด
An enemy has been slain.
มึงโหดทำไมปามอนจะแก้แค้นมึงมึงแก้ไป
An ally has been slain.
ไอ้ปามอนเลยให้มึงลากไปแล้วเฮ้ยฟัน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 กลัวอะไรกลัวอะไรมันก็ ตายแล้วดิเสร็จแล้วครับหนึ่ง
You have slain an enemy. Enemy unstoppable.
โอ้โหยีโดลาครับยีโดลาโหดครับลักได้ไปหนึ่งเออครับคุณนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อนปามอนครับปาม
Why must people
เกือบตายแล้ว เรา
Shut down. Enemy dominating.
ปลามอนโหดครับปลามอนโหดแล้วเหรอ โหดแล้วเหรอโหดแล้วเหรอโหดแล้วเหรอ ฆ่ามาเลยอะใคร ผมต้องหนีกันครับตอนนี้เลือดจะหมดแล้ว ต้องกลับก่อนครับ
Time to upgrade the system.
นี่เพิ่มเลือดหน่อย เฮ้ย ล็อกทีเส้นครับ
An enemy has been slain.
อาลูกาไปทีนึงครับฮิวอาลูกาไปที นึง
An enemy has been slain.
เรียบร้อยครับอาลูกา โดนไปแล้วครับ ฆ่าได้สองครับ เฮ้ยปลามอนนะอยากให้มันตายสักทีตัวเนี้ย เกลียดมากไอ้บีอาร์นี่นี่
Has been slain.
ออโรล่าฆ่าครับ ตอนนั้นผมยังกากอยู่ไง
Shut down.
ยังไม่ค่อยเล่นเก่งยังเล่นไม่ค่อยเก่งครับตอนนั้น ที่ตอนนั้นว่า อะไรอะที่คลิปมันหลุดไปก็ขออภัยนะเพราะว่า มันหลุดนะครับ
Time to upgrade the
ไม่รู้เป็นไรโอ้โห
You have been slain.
โดนฆ่าครับ
Has been slain.
ไม่รู้ว่ามันเป็นไรนะครับคลิปตอนนั้น มันหลุดแต่ คราวนี้น่าจะไม่หลุดแล้ว
Your team destroyed a turret.
แหละ หาให้มันชนะไปเลย ได้หนึ่งป้อมแล้วครับ ยังไงผมจะไม่แพ้ โอ้โห ดูลู กาดครับ
Ally has been slain.
ลูกาดเนี่ยมันจะดีอย่างเดียว มันจะตีมันจะตีแรงครับ นี่โอ้ออโรล่าพ่นน้ำแข็งครับไอ
An enemy has been slain. An ally has been slain.
มาครับ
Enemy double kill.
อยากชนะเต็มที่เนี่ย เพื่อนเราก็ตายหมดเซเบอร์ โอ้โหมานี่เหรอ โอ้โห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 
An ally has been slain.
โหดจังเลย เฮ้ยมันผมไม่ใช่
Wherever I go, fate follows.
ไปปืนไถไป ปืนไปไทยตอนนี้เพื่อนเรามาสองคนแล้วครับ เรามาสองคนแล้ว
Why must people hurt each other?
An enemy has been slain.
หมดแล้วเหรอลูกาตายแล้วครับ โอ้โหฮีโดลาแล้วโอ้โหฮีโดลา
You have been slain. Our turret is under attack. An enemy has been slain.
โอ้ตายเลย ฮีโดลาโกงครับ โหดูครับดู ป้อมมันแตกไปหนึ่งแล้วครับ เพิ่งห้านาทีเองเร็วจัง วันเลยปะโหเอา ไก่ก็ไปบวกกับเขาแล้วนะ
Enemy has been slain.
โอ้โหเดี๋ยวดูโอ้โห นี่ครับดูการต่อสู้ของผม
Time to upgrade the system.
มา นักสิทธิพลยอ
An ally has been slain.
ดรักมาช่วยแล้ว ตั้งชื่อมั่วครับ
Why must people hurt each other?
แป๊บหนึ่งนะฮะ มาเลย
An enemy has been slain.
ผมก็จะวาร์ปหายตัวไปนะเพราะมันเร็วกว่า
Double kill.
โอ้โหลูกาดโหดนักเหรอโหดนักเหรอโหดนักเหรอขี่ข้างใต้ไปเลยขี่ข้างใต้ไปเลยขี่เลย ฟันฟันไอ้
Triple kill.
นี่ตัวอะไร มันก็แค่ไอ้อลูกาดอีกากัน
Shut down.
โอ้โห
Enemy killing spree.
มันฆ่าอย่างมากเลยครับปลามอนเนี่ยโห นี่นี่
Hey!
โอ้โหนี่นี่
May the force be with you.
นี่โหมาด้วยเหรอกล้ามาเหรอกล้ามาเหรอ จะเอาเปล่าจะเอาเปล่า
Enemy rampage.
ตอนนี้เพื่อนเราตายแล้วครับ แล้วปลามอน
We are not weapons.
เซเบอร์มัน ไปไหน
We are also humans.
โอ้โหตอนนี้มาเต็มเลย
An ally has been slain.
ขอหนีก่อน หนีแน่นอน
Wherever I go, they follow.
โอ้ มันกลับไปก่อ
Enemy unstoppable. Initiate ally has been slain.
น ทำไมมันโหดจังล่ะครับทำไมมันโหดเกินไปแล้ว
Launch attack.
เล่นโหดเกินไปแล้ว
Our turret is under attack.
ป้อมแตกแน่
Our turret has been destroyed.
รีบจัดการพวกมันเร็ว อย่าให้ป้อมแตก ภายในตรงนี้
An enemy has been slain. Double kill. An enemy has been slain.
โอ้โห แล้ว ผมกำลังจะเกิดจะไปช่วยข้าอาลูกาดนะโหด
Why must people hurt each other?
ไปเลยครับต่อ
May the force be
An enemy has been slain. Enemy dominating.
Time.
ไม่สนกูใช่ไหม
The force be with you.
Shut down.
เอาเหรอ เสร็จไปแล้วครับ
An ally has been slain.
ม่อนโหดนะครับ ฮัลโหลกาครับวิ่งเข้ามา
Attack!
skill หนึ่งไปทีหนึ่งตามขีดส้นใต้
I think about girls.
หนีก่อน
An ally has been slain.
รู้สึกว่ามันจะเรียกพวกมาเยอะครับ
Alpha is not my name,
นี่ครับหายตัว
but only a code.
แล้วก็หายตัวเลย โหฟันครับฟันอลูกาดครับแล้วก็ใช้ skill หนึ่งฉีดมันไปครับ โอ้โหยิวเดลครับ
Our inhibitor turret is under attack.
skill สองปลาครับรู้สึกว่าผมจะไม่ค่อยชอบอัลฟาผมจะไม่ค่อยชอบก็
Enemy killing. An enemy has been slain.
จบเหตุนะครับ
Shut down.
มันโหดจริงครับ
Double kill.
โหดจริงๆนะครับไม่ใช่ย่อยๆนะครับจะ เก่งด้วยโอ้โหแล้วเพื่อนเราก็สู้ไม่ได้ด้วย ใครกันด้วยกัน โอ้ใครก็ปั่นมันสิเนี่ย skill สาม โอ้โห
An enemy has been slain.
นี่โอโรราค่ะ เกิดสักทีเฟ่ มันนานเกินไป ตายบ้าอะไรนานจัง
Sometimes I think about
เชียร์ผมด้วยนะครับ
girls.
ใครที่เป็นแฟนช่องผมก็ ติดตามเยอะๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะอะไรล่ะ จะมาทำคลิปพิเศษนะครับใน ตอนเย็นนี่แหละ
Time to upgrade the system.
ลูกาด เดี๋ยวผมจะทำคลิปตอนเย็นนะครับพิเศษครับ
An ally has been slain.
ฉลองครบรอบสาม subscribe นะครับ
Wherever I
สาม subscribe ของ
An ally has been slain.
channel ผมนะครับ
You have slain an enemy. Ally has been slain.
channel ผมก็อยากให้มีคนติดตามเยอะๆนะครับ
Launch attack. Inhibitor turret is under attack.
ก็ถ้าใครเข้ามาก็เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืม ติดตามแล้วก็ subscribe ด้วยนะ
Our turret has been destroyed.
เพราะว่าผม
You have been slain.
อยากมีแฟนเพจเยอะๆบ้างนะครับ แพ้นะครับ เกมนี้แพ้
Our base is under attack.
ก็ไม่เป็นไรนะครับ แพ้ก็ไม่เป็นไรครับคราวนี้ก็ ผมว่าน่าจะจบแหละ
Launch attack!
เพราะว่าสู้ไม่ได้มันมาแล้ว
An enemy has been slain. Double kill.
เอก็ไม่เป็นไรครับ เราเล่นเพื่อความสนุกสนานนะไม่ต้องเอาจริงเอาจังมากครับ
Ally has been slain. Killing spree!
เราไม่ต้องเอาจริงเอาจังมาก
Force be with
An enemy has been slain.
ผมก็ไม่เป็นคนเล่นเก่งเลยนะ
Mega kill! A.
ก็เล่นประมาณโอเคแหละ พอเล่นได้พอเล่นดูไหวนะ ตอนนี้ใครบุกไปนู่นแล้วครับจะเจอกับใครบ้าง
Sometimes I think about
เฮ้ย
girls.
เอาเลยเราบุกเลย บุกป้อมเลย ลูกาดแค่คนเดียวเองกลัวอะไร
Time to upgrade the system.
โอ้โหโอ้โหนึกว่าคนเดียว หลายคนด้วยซ้ำ หนีก่อนครับจะได้มีแรงบุก
Alpha is not my name, but only a code.
โอ้โห แต่แพ้ก็ไม่แพ้สักที ยังไงเราก็ไม่ยอมนะครับ โอ้โห โอ้โห แล้วก็บอกบอกนิดหน่อยครับบอกเล่นๆนะ
Wherever I go, they follow.
An ally has been slain.
โอ้โห
You have been slain.
โดนฆ่าครับ
Shut down.
โอ้โห จะแพ้แล้วครับ คราวนี้ก็
Enemy double kill.
ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรนะ part ที่สอง
An ally has been attack.
ก็ไปตีป้อมนะครับแพ้แน่ครับ ก็น่าจะจบเพลงเท่านี้แล้วนะ อ๋อจบแล้วก็สำหรับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe นะครับ ครั้งนี้แพ้ก็ไม่เป็นไรครับครั้งหน้าต้องมาแก้ตัวแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอ่มบ๊ายบายนะครับ ก็เล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นไม่ได้เล่นจริงจัง บ๊ายบาย